เสนอ เอ็ม พี วี อีกหนึ่งรุ่นสำหรับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่ง เป็นตัว Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart นะฮะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน โลได้ปี ยี่สิบสอง ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น นิดๆถึง หมื่นหนึ่งพัน พี่คนไหนที่กำลังมองหาอยู่นะ คลิปนี้ผมพาดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อแบบนี้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของห้องเครื่องนะฮะที่เป็นหัวน็อตต่างๆ ว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมรอยบุบรอยชนมีไหมในคลิปนี้ผมจะพาพี่รับชมกันนะครับพวงมาลัยสวยๆแบบนี้หุ้มหนังหน้าจอทัชสกรีนได้นะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ แบบนี้ดูหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี สวยๆครับเป็นแบบดิจิตอลมาให้แล้วแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์มีมาให้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ wireless charger คันนี้มีมาครบในคลิปนี้ผมจะพาพี่เล่น ด้านหลังกว้างๆเป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะ ใครที่มีครอบครัวขนาดเล็กและสนใจ Veloz หาใช้งานอยู่สำหรับคันนี้ผมแนะนำเลยใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นำรถนะฮะ เอ็ม พี วี มานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ ตัวนี้เป็น type เดียวกันกับ SUV นะ แต่ได้เป็น เจ็ด ที่นั่งขนาดเล็กนะครับผม คันนี้สวยมากเป็น Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart ปี ยี่สิบสอง ไมล์ห้าหมื่นห้าพัน โล ที่สำคัญราคาไม่แรง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน ในคลิปนี้ผมจะพาพี่มาดูทุกจุดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆ หัวน็อตต่างๆ ว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมนะฮะ ดูร่องรอยก่อนว่ามีไหมนะ คลิปนี้ผมพาชมเลยนะครับผม ดูก่อนซื้อนะครับผม ใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการของญี่ปุ่นแบบ Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะ คันนี้สวยมากนะครับ เป็นตัว Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart นะฮะ เป็นตัวรองนะ ค่อนข้างสวยภายในหรูหราเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวจะพามารับชมในคลิปนี้ได้เป็นสีขาวมุกซะด้วย รถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็ก ฐานล้อกว้างๆนะฮะ ไปได้เจ็ดคน เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ค่อนข้างที่จะไปได้นะสำหรับใครที่ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะครับ รถค่อนข้างสวยนะฮะ เป็น Veloz ได้สีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ทะเบียน แปดเก้าสองหนึ่ง เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ คันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ คาดเอวด้วยตัวไฟสีแดงในคลิปนี้ผมจะพาพี่มาดูทุกจุดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ จุดหัวน็อตต่างๆนะฮะ มีร่องรอยไหมคันนี้นะฮะ จอดอยู่ในโซนพร้อมขายแล้วนะครับ รอแค่ลูกค้ามารับนะฮะผม ใครสนใจใครมองหาอยู่คลิปนี้มัดรวมให้พามาชมนะฮะ สนใจห้ามพลาดเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะ นานๆจะเข้ามาทีครับ Veloz เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ว่า ติดตลาดมากๆนะฮะตอนนี้นะฮะภายในค่อนข้างหรูมีพวก wireless charger มีอะไรมาให้ในคลิปนี้ผมจะพาพี่เล่นระบบพวกนี้ด้วย ถ้ามองหาอยู่นะครับคลิปนี้อย่าพลาดเลยนะครับผมสวยๆอีกหนึ่งคันเป็นตัว Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart คันนี้นะฮะเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้านะฮะมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำกระจังหน้ารังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ทะเบียนแปดเก้าสองหนึ่งนะฮะสวยมากๆนะฮะแล้วก็ทางสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะฮะค่อนข้างสวยนะด้านล่างนะครับนี่มีคิ้วกันรอยด้านล่างให้ด้วยตรงนี้เห็นไหมสวยมากๆจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้ล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วนะครับเป็น two-tone ปัดเงานะครับผมร่องลึกจะเป็นสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับรถสวยจริงนะครับใครมองหาอยู่นะฮะนี่ห้ามพลาดเหลี่ยมสันโคมโป่งซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้านบนหลังคามีแหลกหลังคามาให้นะครับผมสวยๆแบบนี้มาดูภายในครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะมีมาให้แบบครบเซตแล้วหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์แบบอ่าออโต้มาให้นะครับเป็นแอร์ออโต้แล้วก็มีในเรื่องของ wireless charger อยู่ตรงกลางนะครับแอร์เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาแบบครบนะฮะเบาะหนังกำมะหยี่นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหมช่องใหญ่ๆครับ Veloz ช่วงล่างนี่ค่อนข้างนิ่มนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าตกแต่งค่อนข้างสวยนะครับตัว Smart Smart เอ้ Smart นี่เป็นตัวท็อปเนาะตัวท็อปหรือรองท็อปนะฮะลองเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ สวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังก็กว้างๆสามารถนั่งได้เจ็ดคนนะฮะนี่ จุดเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยชิดกับตัวรถแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับผมตัวนี้ได้ไฟคาดเอวมาให้เป็นแบบ Full แอล อี ดี มาเลยนะครับโลโก้ Veloz ใหญ่ๆตรงกลางนะฮะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับเบาๆครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กที่น่าใช้งานพอสมควรนะฮะนี่วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าชัดเจนสวยมากๆนะครับเบาะตอนหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานนะฮะด้านหลังกว้างๆสามารถเก็บของได้อีกเยอะนะครับใครมองหาอยู่นะสามารถทักหาผมได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่น เท่านั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับสวยๆเลยจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับหัวน็อตต่างๆตรงล้อก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ขออภัยนะ <coughs> รถค่อนข้างสวยครับจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า นะฮะตัว Smart นะฮะค่อนข้างที่จะสวยได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับในราคาที่ย่อมเยาไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน โล หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะเดี๋ยวผมพามารับชมนะครับนี่ เปิดเข้ามาภายในนะฮะที่พักแขนไม่ช้ำ ไม่ช้ำเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างสวยนะฮะขึ้นรถสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะครับ อ่าเป็น push start มาให้นะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเป็นแบบดิจิตอลมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลขเข็มไมล์นะครับ รวมถึงพวกเลขอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะมีมาให้เลยนะครับตกแต่งค่อนข้างสวย นะฮะเดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะนี่นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำนะครับ ปุ่มอ่า multifunction มีมาให้สองฝั่งรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ มีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับมีทิปให้กดนะครับนี่นะฮะกด trip A trip B ได้หมดเลยนะครับห้าหมื่น ไมล์แค่ห้าหมื่นสามพันเองนะ ไม่ถึงห้าหมื่นห้านะพี่นะห้าหมื่นสามพันโลนะครับ หน้าจอ touch screen ได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ ยู เอส บี iPod ได้หมดเลยนะครับ มีวิทยุต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ มีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ แอร์ตรงกลางนะฮะช่องใหญ่ๆ แบบนี้หรูหรามากๆนะครับ แล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ กดออโต้ก็ได้นะ แต่ว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ตรงนี้จะมีช่องช่องแอร์แอร์ออกทางเบาะก็มี เป็น push start มีมาให้ เกียร์ออโต้นะครับหุ้มสวยๆแบบนี้นะครับ รวมถึงตัวนี้ได้เป็น Lipronic มาให้บวกลบนะครับผมแล้วค่อนข้างที่จะสวย ในเรื่องของเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า wireless charger ตรงนี้ครับวางโทรศัพท์โทรศัพท์ชาร์จเองนะครับ สวยมากๆนะครับคอนโซลนั้นหน้าตกแต่งด้วยลายแบบ มันเป็นพลาสติกที่แบบ ที่มันไม่เหมือนพลาสติกทั่วไปอะครับ นี่สวยๆตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อารูปแบบผ้านะฮะเป็นแบบหุ้มหนังมานะครับคอนโซลด้านหน้าสวยๆนะฮะสคบ หกหนึ่งเก้าราคาสดนะครับ ไฟอ่าตรงม่านบังแดดนะฮะมีมาให้แบบนี้นะฮะมีกระจก อ่าส่องเฉพาะด้านผู้โดยสารเท่านั้นมีไฟให้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะตัวรองเนาะถ้าตัวท็อปมันน่าจะพวกเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับไฟก็ติดปกตินะครับผมสว่างสว่างแบบนี้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะครับไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะอัตโนมือนะครับคันนี้นะครับสวยๆมาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูนะ ผมเนี่ยสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด คันนี้เป็นอ่ารถเจ็ดที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งด้านหลังให้ดูนะครับนี่มันพับเบาะมันพับปรับนอนได้ด้วยนะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มันเลยกว้างนิดนึงพี่นะเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่กว้างมากเห็นไหมหัวเข่าแบบเหลือเยอะเลยนะ เหลือเยอะมากๆนะฮะด้านหลังก็ตรงนี้เราก็สามารถปรับเลื่อนหน้ามาอีกนะ ถ้าเกิดมีคนที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ ปรับเลื่อนหน้าเบาะก็ยังเหลือเยอะเลยนะครับผมนี่นะแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับค่อนข้างสวยชัดเจนนะเทคโนโลยีต่างๆ มาเต็มเลยได้ปี ยี่สิบสองนะปีใหม่มากๆ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่เลยนะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันรอยอักขระใดๆเลยนะ แต่มีนิดนึงตรงตรงตรงนี้ครับ แต่ว่าซักแล้วนะครับ มีหน่อยหนึ่งนะฮะไม่ต้องห่วงนะมีช่องออกแอร์ตอนหลังให้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยตรงนี้นะที่ฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า แน่เลยนะครับ ตรงนี้อ๋อช่องแอร์ นะช่องแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับนี่สวยๆอีกหนึ่งคัน อยากได้ไว้ใช้งานสักคันนะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้น่าใช้ ปียี่สิบสองราคาแค่หกแสนเองนะครับน่าใช้มาก ถ้าได้ไปขับนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ <coughs> ขออภัยนะ เป็น Veloz รถเจ็ดที่นั่งนะฮะรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูเครื่องห้องเครื่องก่อน นะฮะ นะห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวดูหัวน็อตต่างๆนะครับดูความสะอาดสะอ้านนะครับนี่เช้าๆแบบนี้พาพี่รับชมเลยนะฮะนี่ ฝากระโปรงหน้าค่อนข้างที่จะเบานะครับขออภัยนะฮะดูเพดานไปก่อนแป๊บนึง ฝากระโปรงหน้าค่อนข้างที่จะเบาเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับ ขออภัยนะฮะ เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเบ้าโช้คตรงข้างในนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่ถ้าลดน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆให้อยู่ครบเลยนะครับจุดเชื่อมต่อนะฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างไฟแท้ไฟเดิมของคันนี้นะฮะเป็นของโคอิโตะมาฮะนี่แท้เดิมโคอิโตะนะครับผมมีโลโก้ Veloz อยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยว <coughs> ขออภัยนะนี่ไฟแท้ไฟเดิมนะฮะโลโก้ไทยโคอิโตะเป็นซัพพลายเออร์ของทางโตโยต้านะครับผมนี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับ เดี๋ยวให้มาดูในเรื่องของรอยสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับวันนี้ฝุ่นเยอะมากนะพี่นะเมื่อวานเยอะกว่าแต่วันนี้ก็เยอะอยู่นะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับประกบกันอยู่ประมาณสามแผ่นแบบนี้แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับถ้าเกิดตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายด้วยนะพี่นะเราจะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความมั่นใจอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ารถที่เราไปซื้อมาครับมันมันมีในเรื่องการชนหนักมาเราไม่สามารถโอนเป็นชื่อเพชรยนต์ได้นะฮะเราจะโอนเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนทุกครั้งนะครับตรงนี้จะเป็นคีบ robot นะครับจะมีในรถ ขนาดเล็กทุกคันเลยนะฮะยกเว้นตัวรถ พี พี วี ที่เป็นรถขนาดใหญ่นะครับคีบ robot จะต้องมีทุกคันนะเวลาเราอ่าเวลาทาง robot เอาลงชุบสีครับตัวคีบ robot อ่ะเขาจะคีบมันจะมีจุดคีบแล้วตรงนั้นจะไม่โดนสีนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับมีคราบนิดหน่อยจัดการให้โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับนี่เราก็มาดูด้านหลังกันบ้าง นะฮะ ให้ดูคีบ robot ก่อน นะครับมันจะมีทุกคันนะฮะมันจะมีทุกคันเป็นจุดคีบ robot นะเวลาพ่นสีชุบสีอะไรอย่างเงี้ยครับจุดคีบเขานะครับมันจะอ่ามีทุกคันอยู่แล้วสำหรับรถขนาดเล็กนะฮะไม่ว่าจะเป็นแคมรี่อะไรมีหมดเลยนะครับผมรอยสปอนเม็ดองเม็ดอาร์สวยๆแบบนี้นะครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้มองหาอยู่นะครับจัดการได้เลยนะคันนี้ผมว่าสวยจริงไมล์แค่ห้าหมื่นมี ambient light ตรงกลางให้แบบนี้นะครับค่อนข้างสวยในราคาที่ไม่แพง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เป็น Veloz หนึ่งจุดห้า นะครับตัว Smart สนใจเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน โลตัวนี้นะครับสรุปให้ฟังเลย Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลปี ยี่สิบสอง นะครับราคาสด หกแสน หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น สนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือติดต่อผมได้เลยปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการจากญี่ปุ่นแบบ Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปถ้าเกิดว่ามีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปปรับแก้ไขให้ใหม่ได้นะครับสามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ